สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับ Ophanim Seraphim Channel นะ วันนี้เราอยู่กันที่ Ragnarok Landverse Server Global กันเช่นเคยนะคะ วันนี้มีตัวละครอาชีพ Sorcerer มา test skill test damage ให้ดูกันนะ ต้องบอกว่าส่วนตัวไม่เคยเล่นนะคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเล่นซอเลยเนาะ เดี๋ยวขอศึกษา skill แป๊บหนึ่งนะ รู้สึกว่าตัวละครเนี่ยเขาจะ test มาให้แบบว่าเขา set up skill มาก็จะมี skill หลักๆ ก็จะเป็น Diamond Dust นะคะ แล้วก็ Psychic Wave Earth Grave แล้วก็ w e t i Spear skill อะไรก็ไม่รู้อะนะ ไม่เคยเล่นนะ <laughs> อย่าว่ากันนะ ไม่เคยเล่นนะ ครั้งแรกเลยนะคะ ตัวนี้ใส่ของประมาณนี้นะคะ หมวกหาไม่เจอ ไม่รู้หมวกไปไหน ตอนแรกตัวนี้มีการ์ดบอสไฮวิด้วยนะ ไม่รู้หายไปไหนนะคะ อาจจะขายไปแล้วนะคะใส่ตามนี้เลยเสื้อใส่อาเกฟเอ็กนะคะ รองเท้าใส่เทมเด็ก การ์ดฟอเรนแท้นะมัฟใส่มัฟการ์ดไข่หนอนนะคะ ประดับอันนี้ Angel Egg ใส่ Aqua Benetic การ์ดหัวม้าหัวขาด เพิ่ม damage ธาตุน้ำนะคาถาเป็นคาถา tier B นะคาถาเป็นคาถา tier B MATK หน่วยไม่มีเลยอะเป็น MATK เปอร์เซ็นต์นะคะ fix cast ตัวนี้จะอยู่ที่มี Wing of Base 0.2 Foxtail 0.1 Temp Deck Serve Global Temp Deck จะลด 0.3 นะคะ ก็เท่ากับเป็น 0.3 เนอะ Union อีก 0.1 0.3 บวกอีก 3 เป็น 0.6 Union อีก 0.1 เป็น 0.7 นะคะ ตัวนี้ fix อยู่ที่ 0.7 วินะอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันอ่ะอันนี้ไม่มีหลอดเลย VCT 100% นะคะ ไม่มีหลอด โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน กดรับก่อนนะ มันต้อง summon อะไรก่อนนะ ก่อนใช้ skill อ่ะลอง skill แรกก่อน Diamond Dust 470,000ติด cooldown นานอยู่นะ skill class 3ก็ติด cooldown อันนี้ Psychic Wave ดอกละ180,000นะ กี่ฮิตอะ1 2 3 4 5 6 7 7ฮิต โอเค อ่ะลอง skill ต่อไปนะ skill นี้ Earth Grave AOE 9.9 อันนี้290,000ทุกคนนะ มันต้อง buff อะไรก่อนไหม มันต้อง buff อะไรก่อนไหม มันถึงจะแรงขึ้นนะ อันนี้น่าจะ skill ธาตุลม Status ประมาณนี้ status ประมาณนี้นะคะ แต่แบบ วนได้เกือบจะวนได้ พอเป็น4เวทแล้วอะ มันเกือบจะวนได้ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Sorcerer นะตัวนี้เวล150เวลตันแล้วด้วยแล้วก็จ็อบ67เดี๋ยวดูก่อน แต่ลองอันนี้นะ Extreme Vacuum อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อขัง เหมือนเคยดูแข่งอยู่เขาไว้ใช้แบบใช้จับใช่ไหมแบบเอาไว้จับอะเอาไว้แบบเหมือนล็อก เหมือนใยอะเหมือน fiber lock เหมือน fiber lock อันนี้ล่ะ ทำอะไรได้ Soaking เพิ่ม ATK กับ Crit Rate อ๋ออันนี้ไม่น่าจะซั่วเดี๋ยวกลัวเขานี่ อันนี้ skill ธาตุพิษอ๋อ นี่ไงที่เซิร์ฟไทยเขาเอาใส่มาในหินของ Stalker อะ 10.0 อะ damage เท่านี้ แล้วของ Stalker แม่งให้มาเลเวล1แล้ว 3,000 ตัวนี้คือแบบว่า ของแบบขนาดนี้ยังแค่ 3,000 อะ หิน 10.0 Stalker ไม่น่าเล่นนะ พักก่อนนะ โอเค นี่คืออะไร 560,000 540,000เหมือน Diamond Dust จะแรงสุดเลยเนาะ แบบถ้าเอาแบบว่า damage ปุ้มเดียวอะ เพราะว่าอยู่บนพื้นน้ำปะ Diamond Dust นี่มันธาตุอะไรอะ ธาตุน้ำ อ๋อเพราะอยู่บนพื้นน้ำมันก็เลยแรง เพราะว่าอยู่บนพื้น เนาะ อุ้ย700,000ทำไมอยู่ดี700,000ล่ะ เพราะ skill อันนี้ไหมเพราะ skill อันนี้ไหมอ่ะก็คือเหมือนวางตรงนี้แล้วพื้นตรงนี้จะเป็นธาตุไฟ ก็เลยโดน skill นี้แรง อ๋อเขา combo กันแบบนี้อันนี้ไง ไอ้ skill นี้หมดแล้วไหนลองสิ จริงด้วย แอบละเรียนรู้ไวมะ <laughs> เป็นคนเรียนรู้ไวนะ เห็นละเนี่ยเข้าใจถูก ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอาชีพ Sorcerer นะคะ เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า ถ้าเซิร์ฟไทยเอาเข้านะคะกับเซิร์ฟเวอร์ไลเบิร์ดคิดว่าตัวเซิร์ฟเวอร์ไลเบิร์ดกับตัวเซิร์ฟไทยเนี่ย patch จะเป็นตัวเดียวกันนะคะ patch เรื่องของการ rebalance skill แล้วก็เรื่องของ cooldown skill ต่างๆ skill damage ต่างๆของแต่ละอาชีพเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวเดียวกัน คนละตัวกับ global แน่นอนนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าเป็นของไดเวิร์ดกับ Bigfoot เนี่ยเขาเข้ามาเนี่ยเขาจะใส่ cooldown มาเยอะแค่ไหนแล้วก็ damage จะเบาลงแค่ไหนเนาะ ก็ลองดูกัน นะคะก่อนหน้านี้ก็เจอบิวนิวเคลียร์ไปไงสกอร่าบิวนิวเคลียร์1 vs กิวอะหมดดงอะ แต่ตอนนี้เขาแก้แล้วตอนนี้เขาแก้แล้วเนาะก็เดี๋ยว มาดูกันคิดว่าซอก็จะเป็นอีกอาชีพหนึ่งเลยที่คนเล่นเยอะนะคะเมื่อเซิร์ฟเวอร์เปิดเนาะไออาชีพสำคัญเลยแหละทั้งมีบทบาทใน guild war ด้วยแล้วก็ เก็บเลเวลก็น่าจะเพลินล่าบอสอะไรพวกนี้ลงดันวนดันล่าบอสอะไรนี้ก็น่าจะเพลินน่าจะสนุกนะคะสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณตัวละครตัวนี้ด้วยนะคะเป็นของคาโต๊ดนะคะเป็นเพื่อนจาก ทางฟิลิปปินส์เพื่อนที่เล่นด้วยกันมาเมื่อตอน global นะตอนแรกก็ ด่ากันนี่แหละสู้กันแย่งบอสกันด่ากันเนาะสุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะสังคม RO ก็แบบนี้แหละเนาะสุดท้ายไม่เหลือใครเล่นกัน เหลือกลุ่มที่เล่นกันกลุ่มเล็กๆก็สุดท้ายก็มาเป็นเพื่อนกันนะคะคนนี้ก็ ชอบฝากซื้อฝากหิ้วฝากนู่นฝากนี่เวลามีกิจกรรมในไทยเขาก็ฝากซื้อนู่นซื้อนี่ฝากหิ้วนู่นหิ้วนี่เนาะยังไงไว้เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวเราเจอกันกับอาชีพ Warlock โอเคไหมเดี๋ยวเราเจอกันกับอาชีพ Warlock นะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะคะที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย